กลุ่มเขตที่หมอพูดเนี่ยมันมี6กลุ่มเขตในกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีที่กลุ่มเขตกรุงเทพเหนือนะคะสามารถไปฉีดได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุขของเขตจตุจักรชื่อว่าเขต51นะคะเขตจตุจักรถ้าเป็นกลุ่มเขตกรุงเทพกลางค่ะอยู่ที่ศูนย์ที่เกียรติกายอยู่ในเขตดุสิตนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นที่ กรุงเทพตะวันออกค่ะสามารถไปฉีดได้ที่ศูนย์43เขตมีนบุรีค่ะถ้าเป็นกรุงเทพใต้ค่ะสามารถไปฉีดได้ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข21ที่เขตวัฒนานะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าเป็นกรุงธนใต้ค่ะสามารถไปฉีดได้ที่ศูนย์40เขตบางแคค่ะ
ค่ะ
และถ้าเป็นกรุงธนเหนือสามารถไปฉีดได้ที่ศูนย์29เขตจอมทองค่ะ
อื
อันนี้ก็เราเปิดเพิ่มนะคะเนื่องจากเป็นเสียงจากประชาชนที่ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องฉีดวัคซีนโดยกระทรวงขอความร่วมมือว่าขอให้ฉีดให้ครบ4เข็มค่ะ
ม
ซึ่งบางคนเนี่ยฉีดไปแล้วแค่3เข็มตอนนี้ก็ให้กระตุ้นแล้วจะต้องมาฉีดแล้วก็เลยเปิดบริการเพิ่มเติมขึ้นให้ใน6กลุ่มเขตค่ะให้เข้ารับบริการได้ตาม
ค่ะ
ศูนย์ที่บอกลองดูว่าเขตของตัวเองอยู่กลุ่มเขตไหนแล้วก็ในกลุ่มเขตนั้นเนี่ยอยู่ที่เขตไหนบ้างนะคะ
ค่ะหรือดิฉัน3เข็มดิฉันต้องฉีดอีกไหมคะคุณหมอคะ
ค่ะก็ตอนนี้ค่ะแนวทางการฉีดวัคซีนของประเทศไทยของเรานะคะก็คือระยะห่าง ของการฉีดวัคซีนที่เราควรจะต้องฉีดเนี่ยคือจริงๆเมื่อก่อนเราคุยกันว่าเราต้องฉีดวัคซีนครบก็คือ3เข็มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนที่เสียชีวิต บางคนเนี่ยค่ะเขาฉีดวัคซีนครบ3เข็มแล้วแต่ฉีดเข็มสุดท้ายมานานบางคนเป็นปีนะคะ
อืม
เลยทำให้เราจึงเห็นว่าวัคซีนเนี่ยเขา น่าจะ หมดภูมิไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้แนวทางของประเทศเราก็คือมีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนให้ครบ4เข็ม
อืม ค่ะ
นะคะ โดยที่ระยะห่างจากเข็มที่3เข็มที่3มาเข็มที่4เนี่ยจะไม่ง่ายเลยค่ะเข็ม3มาเข็ม4อยู่ที่4เดือน นะคะ
อืม
แล้วหลังจากเข็ม4เป็นต้นไปสามารถกระตุ้นฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้ทุก4เดือนค่ะ
อืมก็คือเป็น4 เดือน
เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือสามารถฉีดได้เมื่อผ่าน4เดือนไปแล้ว
ค่ะ
เช่นฉีดเข็ม4แล้วก็มาฉีดเข็ม5ได้เมื่อผ่าน4เดือนไปแล้วหรือจะฉีดเข็ม6ต่อได้เมื่อผ่านเข็ม5ไปแล้ว4เดือนค่ะ